โอเคครับกลับมาต่อเมื่อกี้ stream หลุดอ่ะโอ้โห แม่งเสียอารมณ์จริงเว้ย เอ๊ะ ก็มาปิดกดปิดไปแล้วนี่ โอ้โหดูเหมือนฝั่งนู้นโนแดนออกมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ไททัน3ตัวเลยครับออกไททัน3ตัวมีโอโรชิ ไม่ใช่โอจุนแล้วก็ไม่ใช่โอจุนดิ โอหมิงแล้วก็มูลูเมน โหยิงไปแล้วครับมูลูเมนยิงไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหฟุกนี่มาเป็นเป้าให้ยิงเลยครับผมเป็นเป้าให้ยิงเลย จะตายไหมฟุกจะตายไหมโอ้แต่ไม่ตายนะเพราะว่ามีหุ่น support อยู่ตัวหนึ่ง ดูเหมือนว่าซื้อมา2คน มีโนแดน2คนนะครับแต่โนแดนนี่ก็เป็นเป้าให้ยิงอะเอาตรงนะถ้าไม่มีคนช่วยอะ โอ้โหดูเหมือนครั้งนี้เดือดครับผมไททันปะทะไททัน แต่ว่ามีคนนึงไม่ออกไททันนะมีโบ๊ทคนเดียวที่ไม่ออก โอ้โหยิงมาแล้วครับผมยิงมาแล้วครับผมยิงใส่ฟุกนะเหมือนฟุกจะไม่รอด โหเดือดครับเดือดครับแมตช์นี้เดือดจริง แมตช์นี้เดือดจริงแมตช์นี้เดือดจริง โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหฟุกไม่รอดครับผมฟุกมาอย่างนี้ไม่เหลือแน่เอาจริงครับไม่เหลือ ไม่เหลือแน่ครับผมถ้ายังอยู่อย่างนี้แตกแน่นอน แต่ก็ฮิวให้กันเรื่อยๆ ครับฉลาดถือว่าฉลาด เรียบร้อย เอ๊ะผมว่าผมปิดไปแล้วนะ เนี่ยผมปิดไปแล้วนะ เออก็มาปิดไปแล้ว แต่ทำไมมันบอกว่าเปิดวะไม่เข้าใจ ผมปิดการแจ้งเตือนไปแล้วนะแต่อยู่ดีๆมันก็เปิดอัตโนมัติให้ไม่รู้เป็นไร โอ้ดูเหมือนตรงพีทนี่จะหนักนะตรงพีทนี่น่าจะหนักมาก เดี๋ยวผมปรับ bitrate ก่อน bitrate แม่งน่าจะเยอะเกิน บิดแล้วกูว่าแล้ว bitrate แม่งเยอะเกินโอเค bitrate ลดแล้วแต่ว่ามันจะ ทำให้ stream ไม่ชัด โอ้โห โอ้โหยืนยิงครับโอ้โหยืนยิงครับยืนยิงครับยืนยิงเละครับเรียบร้อย เฮ้ยดูเหมือนว่าฝั่งน้ำเงินเริ่มจะตีกลับมาเสมออีกครั้งนะครับแต่แมตช์นี้มันจริงนะ เอาโดนล้วงครับผมโดนล้วงโดนล้วงทางพีทโดนล้วงนะ โดนฟุกล้วงครับผมโดนฟุกล้วงจะรอดไหม จะรอดไหมโอ้โหโอ้โห11-14ครับฝั่งแดงถือว่านำนะ โอ้ลิฟก็ยิงไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่า โบ๊ทนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบเพราะว่าโบ๊ทเป็นสายจรวดไงแล้วปืนมันอยู่แค่500แต่ฝั่งลิฟเนี่ยมัน600ลิฟก็จะได้เปรียบเรื่องระยะแต่ว่าความแรงนี่ โบ๊ทจะได้เปรียบมากกว่า ฝั่งนี้ครับเอาลาวาน่ามาแล้วลาวาน่าพานิเชอร์ซึ่งผมคิดว่าเหลือเวลาแค่10วิไม่ทันแน่นอน พอจบไปแล้วนะแมตช์แรกฝั่งแดงชนะ เป้งเข้ากลางหัวครับผม นั่นไง เรียบร้อย ปิดงานได้สวย สำหรับ ฝั่งแดง ฝั่งของโบ๊ทนะครับสกอร์ 11-14 โบ๊ทยิงไปเยอะสุดใน map ได้ M แตกไปเลย MVP แม่ง <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคน ผมจะเปลี่ยนคนนะ ผมจะเปลี่ยนคน เพราะว่าเหมือนว่ามันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคน เอาใหม่เปลี่ยนคนใหม่ ฝั่งนี้เอามาเป็นลิฟต์ แล้วก็ นี่ครับผม ส่วนฝั่งนู้น ให้โบ๊ทเชิญไป เปลี่ยนหุ่นก่อนก็ได้ ให้เวลา4 นา5 นาที ครึ่ง โอเคครับผม ผมให้เวลาพัก พร้อมแล้วก็เชิญบอกเชิญได้ เดี๋ยวตานี้จะมี เป็นยึดครองแต่ว่ามีการกำหนด map นะ ไอ map เมื่อกี้ warm แต่ map เนี้ย map แท้ ซึ่ง map แท้ผมจะใช้ map นี้ในการเล่น ก็คือ map เซินเจิ้นไนท์ ซึ่งเซินเจิ้นไนท์เนี่ย มันแคบมันต้องเอาหุ่นแคบมาสู้ เซินเจิ้นนี้ต้องเอา map แคบมาสู้นะ ให้เวลานะครับให้เวลา เดี๋ยวผมดูคนใน clan จริงๆโยเข้ามาเล่นได้นะแต่ว่า ด้วยความที่ไอ้โยมันไม่ค่อยดันเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่า ตามมีตามเกิด ปืนผมแรงปะ ก็ใช้ได้อะ ใช้ได้ ซีโอโซนิก มึงเป็นใครซีโร่โซนิกเนี่ย ถ้ามาอยู่ทีมผมน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวผมถามก่อนนะ โอเคครับฝั่งนี้ พร้อม จริงๆมันใช้เวลาไม่ถึง5นาทีหรอกนะ ใช้ไม่ถึง5นาที ใช้เวลาโหลดโคตรนานเลยกำลังโหลด เอาเป็นว่าไม่เห็นหุ่นดีกว่า โอ้โห จริงมันก็น่ากลัวอยู่นะ <laughs> แต่ผมเฉยๆ โอเคครับมาแล้ว นะ เดี๋ยวผมจะทำการกดเริ่มแมปเซนเจอร์ไนท์นะ ทีครับเซนเจอร์ไนท์ มา map แรกนะครับ ของวันนี้ ไอ map เมื่อกี้ warm ไม่นับ map นี้ของแท้ สวยครับผม มาเลยครับ โอเคครับ นี่ครับยิงไปแล้วครับผม แต่ดูเหมือนว่า ฝั่งลิฟค่อนข้างจะได้เปรียบนะ เพราะว่าฝั่งลิฟมันมีไอ้นี่ครับ เออร์บัส ซึ่งเป็นตัวใน ซึ่งเป็นหุ่นที่น่ากลัวมาก นี่ครับ ไม่โดนครับผม โอ้ โอ้ เข้าสู่โหมดแล็กกี้เหมือนเดิม โอเคครับ เหมือนว่า ลิฟต์ค่อนข้างจะ เสียเปรียบ เพราะมันเป็นแบบแคบไง แล้วทีเนี้ย ปืนระยะไกลมันไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ มันไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าทายดันมาแล้วครับ แต่ว่าดันไม่ลึก ถ้าดันลึกก็โดนนั่นแหละ โดน ไอ้จรวดลิฟต์ยิงเข้าไป โอ้เจ็บหนักครับผมเจ็บหนักครับผมเจ็บหนักอยู่แล้วมันเป็นปืนติดพิษด้วย ดูเหมือนว่าทายจะแอบอาศัยจังหวะมาเรื่อยๆนะครับ อาศัยจังหวะมาเรื่อยๆไม่โดนครับผมอยู่หลังตึก ยิงไม่ได้มันอยู่หลังตึก โอ้ดูเหมือนว่าจะโดนเจาะครับผมโดนเจาะ ขวาเข้าแล้วขวาเข้าแล้ว โอ้เข้าไปนิดเดียวเองเพราะถ้าดันลึกก็ไม่ได้ ถ้าดันลึกก็มีโอกาสแพ้ นี่ครับโดนมาแล้วครับ โอเคครับฝั่งนี้ก็ยิงเลเซอร์มาเรื่อยๆซึ่งเลเซอร์เนี่ยมันทำอะไรโล่เหลืองแทบจะไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้โอ้โหโดนอีกแล้ว แล้วมันเป็นกัดก่อนด้วยถ้าโดนไปเรื่อยๆก็ไม่ดีนะ นะครับมันไม่ค่อย ผมควรปิดไอ้นี่ดีกว่า ชิบหายมาอีกแล้วอาการนี้อีกแล้ว นี่ขนาดไม่ได้เปิดเน็ตนะเนี่ย ครับโดนแล้วครับ เอาไงเอาไงโดนนะโดนนะเอา ฝั่งนี้เหมือนเป็นโอโรชินะแต่ผมไม่รู้ว่าติดปืนอะไรใช่ไหมโอโรชิใช่ไหม ใช่ใช่นะแต่ช่างมันเถอะ เออร์บัตนะครับเออร์บัต เออร์บัต โอ้แบบนี้ตึงอยู่นะ2 นาทีจะ3 นาทีแล้วอ่ะยังไม่มีใครยิงใครได้เลย แต่ฝั่งนี้เหมือน แบบนี้เหมือนเน้นตัดกำลังกันเพราะมันจริงจังแล้วเอาครับยิงไปอีกแล้วครับผม แต่ก็ไม่โดนครับผม แหมเหมือนว่าเอาแล้วครับดันแล้ว เอาดันแล้วครับเอาสู้กันแล้วครับแฟนทอมแฟนทอมครับแฟนทอมแฟนทอมเอาไงแฟนทอมหลบ แฟนทอมหลบครับผมแฟนทอมหลบ แฟนทอมหลบแฟนทอมแฟนทอมโดนยิงเอาแฟนทอม warp กลับไปคืนครับ อ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วครับทายเหมือนจะโดนนะทายเหมือนจะโดนนะครับ ฝั่งนู้นก็เริ่มโดนดันเหมือนกันเพราะว่า ฝั่งนู้นก็มีโอโรชินะฝั่งนี้เน้นป่วนมากกว่า ฝั่งแดงอ่ะเน้นป่วนแต่ฝั่งน้ำเงินอ่ะเน้นรับ ป่วนแล้วก็บุกอ่ะ แต่ฝั่งน้ำเงินนี่เน้นรับเน้นตอดไปเรื่อยๆ จริงๆมันก็ควรเน้นรับแหละเพราะว่าฝั่งน้ำเงินมันมีแต่หุ่นป้องกันไงมันไม่ใช่หุ่นโจมตีเหมือนพวกเนี้ยไอ้พวกนี้มันมีแต่หุ่นโจมตีไง มันก็ทำถูกของมัน เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเหมือนเจอช่องโหว่ครับผมช่องโหว่ ช่องโหว่เอาไงเอาไงไม่เข้าครับเอาโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับเออร์บัต เออร์บัตแย่ครับเออร์บัตเออร์บัตเหมือนจะแย่ครับโอ้ตอนนี้โดนยิงครับโดนยิงจากด้านข้างตายครับ1-0ครับผม1-0นะ1-0นะ1-0นะครับ1-0เดี๋ยวผมขอจำมันก่อน ขอจำมันก่อนมันยิงผม <laughs> มันจะต้องมียิงกลับอยู่แล้วครับมันจำผมไง